ค่ะทุกคนมาเก็บเห็ดกันจ้า ฝนตกใหม่ๆเลย ไปไปรอบยัง
นี่ดอกนึง
นี่ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ดอกน้อย ดอกน้อยจ้ะ ไอ้ดอกเดียว
ได้แกง ไหน
นี่ดอกมัน
ได้แกงสักถ้วยหนึ่งเลยนะ เพิ่งมานะคะ ไปต่อเลย เออ
นี่ดอกนึงก็ได้
ก็ใช่นั่นแหละเอาเก็บเอาสวยๆเลย อืม
อืมดอกน้อย
ดอกน้อย โอเค นี่ป่ะเคลียร์บ้าง
เชียงทางคนวะเจ้าเชี่ยนี่แหละเคยเบิ่งรถมัน
วันนี้สอนน้องเขาหน้าเล่า อุ้ย โอ้บักงามเลยไหนไหนไหนโอ้มันเน่าแล้วเขาไม่เอา
บ่นี่ดอก
โอ้เขาอยากว่าว่านั่นคือบ่เห็น
นี่
อืม หาไม้ที่เอาเอาแล้วเขาจะไปหาไม้ถือเอาเออ โอ้เป็นความขี้คร้านของเราด้วยพี่น้อง
โอ้ยหาไปหามันเนี่ยเถอะ
นั่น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  เฮ้ยดอกงามมาก ได้แกงแล้วจ้า ไปย่างไปหนีดีว่านั่นจะก็สิตาดีแท้ โอ้ยงามคักดอกไป โอ้เป็นแต่มีว่าพี่น้อง เป็นแต่มีไหม โอ้ แดดส่องตา เฮ้ยเจอแล้วทุกคน นี่เลย สวยๆเลยจ้า โอ้ยสามดอกโอ้ไปกอด โอ้ตาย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  เดี๋ยวจะถ้วยหนึ่งพอดีนี่แหละเนาะ โอ้ นี่ค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สามโอ้สวยๆทั้งนั้นเลย ไปต่อเลยจ้า ตาดอนเสียงเราเอิ้นแล้ว ทางไหนบัว อือเฮ็ดอีหยังนี่ ได้ป่ะตาดอน เห็ดอะไร อืม
เดี๋ยว
ใส่
สองดอก
เฮ้ยอืดคืองามแถมมันอยู่อุ้มหมักเมกดินี่เนาะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
นั่นแหละ
ปื๊ดทุกคนดูดิดูดิแสดงว่าบามันต้องออกบ่ตะดอนนี่บาไหมมันต้องออกบ่โชว์ได้แกงเลยทุกคนตะดอนคือสองสิบพ่อนี่ล่ะนี่
อือฮึ
มุดไปเอาเขาเอาไม่ได้ดอกเป็นไงเจ็บเถิดเลยเอาใส่กระตาสมองทุกคนเราได้เยอะแล้วโย่เฮ้ยยังหามาพ่ออยู่นี่ทุกคนดูนี่นี่เลยนี่เลยค่ะหนึ่งดอกสองดอกได้สองดอกดอกมันเถ่าแล้วตัวนี้สองดอกจ้านี่มันกันนะเพื่อนมีทุกคนนี่ไงดอกงามมากเออดอกใหญ่ค่ะคุณน่ะมีอีกไหมดูสิเราต้องเขี่ยดูเพื่อมันมีหอมเอาเอาจังสิแล้วมันสิออกกว่านี้นี่ดูสิมีไหม ไม่มีไปต่อจ้า เด้ ไปอยู่ป่านี่แหละทุกคน นี่ดอกนึง เฮ้ยแตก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 โอ้ย แตกซ้ำ เสียงนกเสียงกา โอ้ยอย่ามาจนเมื่อย เฮ้ยแล้วนั่น
นี่เด้
โอ้ย
เหลือคนไหนนี่
เดียตาคนเนาะ เฮ้ยเราได้แกงหนึ่งแล้วนะทุกคนดู เย้
เหี้ย เหี้ย
เคลียร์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 ดู หืม
อ่า
เฮ็ดได้ยัง
เดี๋ยว เหี้ยให้
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง หาได้หาได้ ไปงอไป เขาได้หม่องนี้แล้วก็สิหาแต่หม่องนี้เด้อ แล้วก็สิว่าไปหม่องอื่น
ดอนเดียวนี่
พี่ว่ามันอยู่ดอนภูเขาได้หลายอยู่นั่นเบิ่ง นี่นั่นนี่ มาอ้อมหาแต่หม่องเดียวอยู่นี่ก็สิได้บ่ตาดอน เอ้ย เจอเจ้า ไปไปหาออกไป โอ้ย ต้องเคี่ยวด้วยพี่น้อง เฮ้ย เคี่ยวเอาจ้า นี่ดอกนึง โอ้ยดอกนี้เฒ่าแล้ว เอาอยู่บ่น้อ สองดอก เคี่ยวเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมาเอา เฮ้ยบ่มีดอกเด้อ ได้สองดอกสองดอกดอกสอง นี่ค่ะทุกคน เราไปเก็บเห็ดมา เราจะล้างแกงสักถ้วยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทุกคน เฮาสิล้างซุปเด้อจ้า ล้างซุป อร่อยอร่อย เห็ดกำลังออก ไปเก็บบ่หลาย ไปเก็บแป๊บเดียว เพราะว่าเรามีภารกิจต่อ อืม ทุกคนนะ อันนี้มัน อันนี้เน่าแล้ว เอาไม่ได้เลย เห็ดนาแหลเน่า ทิ้งทิ้งทิ้ง ได้ซุปหนึ่งพอดีค่ะทุกคน ได้ซุปหนึ่งพอดี ล้างอีกน้ำหนึ่งก่อน นี่เลย เมนูเราวันนี้ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราต้มซุปค่ะทุกคน ดอกงามๆใหญ่ๆจ้า